เลยอยู่ฉากอบกนี่แหละอ่าพอดีลูกสาวทำธุรกิจเกี่ยวกับ successmore แนะแนะนำไฟโตวีให้มากินคนที่เกี่ยวมีปัญหาเกี่ยวกับโรคท้องผูกหรือว่าอึไม่ออก แนะนำให้กินตัวนี้แล้วจะถ่ายคล่องจะสบายตัว
ฉันรู้สึกว่าฉันสบายตัว
ฉันฉันฉันรู้สึกว่าสบายตัวคืนและประทับใจถ้าใครมีปัญหาขอให้กินไฟโตวีตัวเนี้ยดีมาก
แล้วตอนนี้กินไปกี่ซองแล้ว
ๆตอนนี้ฉันกินได้จะสิบห้าซองแล้ว
สิบห้าซองแล้วตอนกินกินยังไงอ่ะ
ตอนกินฉีกฉีกไอ้กินน้ำเย็นฉีกไฟโตวีใส่ในแก้ว ผสมน้ำสักครึ่งแก้วแล้วก็แล้วก็ปล่อยให้ ตัวยาลงไปอยู่ใต้แก้วก้อนแล้วก็ชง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 แล้วก็ดื่มดื่มกิน
แล้วก็
แล้วรสชาติเป็นไงรสชาติ
รสชาติเหมือนกับ กีวี ใบเตยกินง่าย
ยังไงนะ
อ่าแล้ว
แล้วต้องกินน้ำตามไหม
ต้องกินน้ำตามอีกอีกแก้วนึง
อ๋อ แล้วแล้วพอกินไปแล้วเนี่ยมันนานไหมว่ามันจะทายอ่ะ
มี เอ่อประมาณแปดชั่วโมงกินประมาณสองทุ่มทายตีสี่
แล้วลักษณะทายมันเป็นไงอ่ะ
ลักษณะทายคือมันจะทายทีเดียวทีเดียวหมดเลยแล้วจะมีรู้สึกว่าเบาๆตัวเอ่อคลองตัว
อ่าแล้วทายกี่ครั้ง
วันนึงก็มันทายเป็นเป็นเป็นช่วงๆอ่ะไม่ได้ทายไปเรียพลาดอ่ะทายทีเดียวคือ
อ่า
ทีเดียวเลยทีเดียวเลย
มันเหมือนทายทองไหมเหมือนทายทองไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เหรอ
อ่า
แล้วมันมันออกหมดเลยมันมันออกแบบไม่ต้องแบบว่า
ใช่
เหมือนถ้าเกิดเป็นคนท้องผูกเนี่ยเขาจะนั่งแบบนั่งนานแล้วมันเลยไหมไม่นานเนี่ย
ไม่ไม่นานไม่นานไม่นาน ไม่นานเพราะว่าพอพอว่าพอพอพอปวดท้ายเลยพอท้ายเลยไม่คือไปเรียนประดาไปได้นางนานคือท้ายทีเดียวเลยจบ
มันออกมา อ่า อ๋อ
อ่า
แล้ว เอ่อถ้าหากว่าคนก็จะ มากินมังอะไรมังเนี่ยทำไงอ่ะ
เอ่อ มาสร้างทีตัวแทน ของของ เอ่อของบริษัท successmore หรือกับลูกสาวฉันก็ได้ อ่า
อ่า แล้วเรากินตัวนี้นอกเหนือจากตัวนี้มีตัวไหนอีกไหม
อ๋อกินกาแฟคู่กันไปด้วย
กาแฟด้วยแล้วกาแฟ
ก็เอ่อกาแฟนี่ก็กินดีมากเลยอ่ะกินแล้วไม่หิวข้าว
อ่าแล้วเป็นไง เหรอ
อ่า
เอาแล้วก็นี่พร้อมไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้ <laughs> ก็ก็ต่อต่อไปคงจะพร้อมเนาะและอีกอย่างหนึ่งกาแฟเนี่ย
อ่า
เออรสรสรสชาติดีมาก
แล้วมันอร่อย
อร่อยแล้วก็มีคาเฟอีนน้อย
อ่า
แล้วแล้วก็ทำให้ขาว
เอ๊ะกินแล้วนอนไม่หลับป่ะ
ทำ ไม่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  เนาะ
กินวันกี่ซองเนี่ย
กิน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 สองเดียว
ซองเดียว
เช้าสองเดียวก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง
อ่าอ่าแนะนำแนะนำหน่อยว่ามันดีทั้งสองอย่างนี่มันน่าจะดี
และ เออดีดีดีมากเลยทั้งไฟโตวีทั้งกาแฟเลยกินกาแฟล้างลำไส้
นะ
กิน
กินไฟตวีหรือกินกาแฟล้างลำไส้
เอ้ยเอ้ยกินกินไฟโตวีล้างลำไส้กินกาแฟเอ่อช่วยให้ เอ่อผิวเต่งตึงเอ่อผิวขาวคืน
อ๋อ อ๋อ
เซลล์ เซลล์ข้อกระดูก
อ๋อ
เออสร้างเซลล์ข้อกระดูก
อ๋อมันมีมันมีคอลลาเจน
ก็ใช่มีคอลลาเจน
อ่าอ่าอ่าโอเคขอบคุณเจ๊เพยแค่นี้นะอ่าจ้าจ้า
จ้า จ้า